สาม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ หนูนะคะจะมาเล่นต่อเลโก้อันใหม่นะคะ แกะกันเลยนะคะ งั้นเราต้องแกะสกอตเทปออกก่อน
ความรักไม่มีรู้
สกอตเทปออกแล้วค่ะ
มาก็ชื่อ ฮะ ไม่มี เอ้าไม่มี เอ้าไม่มี
อันนี้ก็จะยาว
ไม่มี
ไหนพ่อดูสิลูกว่า มันแกะยังไง ไหนดูสิ เขาติดเทปใส่ไว้แล้ว
ใช่ค่ะมันจะติดเพชรมันจะติดสกอตมันจะติดสกอตเทปไว้
อ้าวแกะได้แล้ว ไหนเป็นรูปอะไรบ้างเนี่ย โอ้มีหลายสีเลยนะ
เมื่อจำลูก
อ่าไหนลองเทออกมาสิ เด็กๆเวลาเล่นเสร็จแล้วต้องเก็บด้วยนะครับโอเคไหม
โอ้มีการมาด้วย
นี่ มีติ๊กเกอร์ให้แปะ
ไม่ติดแค่แต่ด้วย
ไปแล้วเหรอ
แบบอะไรอ่ะ
น้องพ่อเรามีอันนี้ด้วยอ่ะ
อืม ไหนดูสิ
มันคืออะไร
อันนี้วิธีการต่อเนี่ยเห็นไหม เขาจะให้แบบเอาไว้ว่า เราสามารถต่อเป็นรูปแบบนี้ได้นี่เป็นรูปไก่ก็ได้นี่ ชิคไก่เห็นไหม
ลูกไก่
เลฟเฟนช้างเนี่ยเห็นไหมรูปช้าง นะมีรูปอะไรอีก
อยากเป็นลูกไก่
รูปบ้านก็ได้เนี่ยเห็นไหม เราต่อเป็นรูปรถไฟก็ได้ต่อได้หลายรูปเลยเนี่ย เนี่ยพวกเราลองต่อดูสิ ไม่ได้ต่อเป็นรูปอะไร
ลูก
ต่อเป็นรูปอะไรครับ
ลูกไก่
รูปไก่เหรอ เจ๊ต่อเป็นรูปอะไร
ลูกไก่ไม่มีมือแล้ว
ไหนมือต่อเป็นรูปอะไร รูปนี้เหรอ เจ๊ต่อเป็นรูปอะไรล่ะเจ๊
ไดโนเสาร์ สีเหลือง
สีเหลือง สีเหลือง ไก่ เอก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 
อันนี้ตัวไก่เหรอ
ใช่ ต้อง ตัวไก่ ตัวไก่ อันอันนี้คือไก่ น้องต่อแบบนี้ จึงจะยาก